ดอกไม้สวยๆสำหรับเจ้าสาวของผมครับ
แค่ดอกไม้เองเหรอ
งั้นเราเข้าไปในงานกันเถอะครับ
ไม่ไป
นี่คุณหมายความว่ายังไงอ่ะแขกเข้ามารอในงานกันเต็มไปหมดแล้วนะครับ
แล้วยังไงฉันไม่ไปแล้วก็ไม่แต่งงานด้วย
ไม่ได้นะเยลลี่มีอะไรค่อยคุยกันทีหลังได้ไหม วันนี้เป็นวันแต่งงานของเรานะ ผมขอร้องล่ะคุณช่วยลงมาจากรถก่อนได้ไหม
ฉันไม่ลง
เคสลูกทำไมยังไม่รีบเข้างานกันอีก แขกรอเต็มงานหมดแล้วนะ
ก็เยลลี่นะสิครับแม่ไม่ยอมลงจากรถ
หนูเยลลี่ ใจเย็นๆนะลูกมีอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ แต่ตอนนี้ได้ฤกษ์สวมแหวนแล้วแม่ว่าหนูลงจากรถก่อนเถอะนะแม่ขอร้องล่ะนะจ๊ะ
ไปกันเถอะเยลลี่เดี๋ยวจะไม่ทันเอา
ปล่อย ฉันไม่ไป
นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย มีอะไรก็บอกสิ
เฮดลูกใจเย็นๆ หนูเยลลี่ แม่ว่าหนูรีบเข้างานเถอะนะแขกรอนานมากแล้วลูก
ถ้าแม่อยากให้หนูไป แม่ก็สินสอดให้หนูสิคะ
เออ ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวลูกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ไปเอาให้จ้ะ นี่เป็นเงินสินสอดทั้งหมด มีเงินสดห้าแสนบาทแล้วก็ทองห้าบาทตามที่เราตกลงกันไว้เลยนะลูก นี่จ้ะลูก
แค่นี้เนี่ยนะ บ้านออกจะรวย แต่กล้าให้สินสอดน้อยขนาดนี้ได้ไง แขกที่มาร่วมงานวันนี้ ก็มีทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนๆไฮโซของหนูคุณแม่ให้สินสอดหนูน้อยขนาดนี้หนูก็อายคนอื่นแย่สิคะ
แต่เรื่องสินสอดเราก็ตกลงกันมาตั้งหลายเดือนแล้วนี่ทำไมวันนี้จะแต่งอยู่แล้วคุณถึงมาพูดแบบนี้ล่ะอีกอย่างงานแต่งวันนี้คุณก็ไม่ได้ออกอะไรเลยค่าจัดงานทุกอย่างผมก็เป็นคนจ่ายแล้วคุณจะยังต้องการอะไรอีก
คุณก็แต่เรื่องจัดงานมาอ้างนู่นอ้างนี่วันนี้มันเป็นวันแต่งงานของเรานะคะถ้าคุณรักฉันจริงๆคุณก็ต้องไปเบิกค่าสินสอดมาเพิ่มให้กับฉันอย่าให้ฉันต้องอับอายขายขี้หน้าคนอื่นเด็ดขาดเข้าใจไหม จะแต่งงานกับฉันทั้งทีเนี่ย มันก็ต้องให้สมฐานะหน่อยสิคะ ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันก็ไม่ลงจากรถ ปิดประตู
เดี๋ยวก่อน หนูยิลลี่ ถ้าให้ตาเฮดไปเบิกเงินตอนนี้น่าจะไม่ทันงานนะลูก เสียเลิกเสียยามหมด งั้นเอาแบบนี้ได้ไหมลูก เอาทองของแม่ไปก่อนนะลูกนะนี่จ้ะ แม่มีเงินสดติดตัวอยู่สามหมื่น งั้นลูกเอาไปเพิ่มนะ นี่จ้ะ
กำไรนั้นด้วยค่ะคุณแม่
ได้จ้ะ นี่จ้ะ
แม่ผมให้ไปขนาดนี้แล้ว คุณก็ลงมาจากรถได้แล้วมั้ง นี่เยลลี่ คุณยังต้องการอะไรอีก ฮะ
คุณน้าคะ ได้เวลาสวมแหวนแล้วค่ะ
จ้ะ หนูเยลลี่เรารีบเข้างานกันเถอะนะแม่ขอร้องละ
อ่ะ ก็ได้ค่ะ แต่ก่อนไป ฉันขออะไรคุณหน่อยสิ
ได้สิครับ คุณอยากได้อะไร ผมให้คุณได้ทุกอย่างอยู่แล้ว คุณบอกผมมาเลย
หลังจากงานแต่งงานวันนี้ ฉันขอไม่ทำงานบ้าน แล้วก็ไม่ทำกับข้าวนะ
ได้สิจ้ะลูกบ้านเราอ่ะมีแม่บ้านทำงานบ้านอยู่แล้วหนูไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ะ
อีกอย่างนะคะ ฉันขอลาออกจากที่ทำงานที่ทำอยู่ตอนนี้ แล้วคุณก็ต้องเป็นคนหาเลี้ยงฉัน
ได้ครับ ไม่มีปัญหา
อ๋อ แล้วคุณก็ต้องให้เงินเดือนกับฉัน เดือนละห้าหมื่นบาทด้วย
ได้ ทุกอย่างที่คุณขอมา ผมทำให้คุณได้หมด ขอแค่ตอนนี้คุณลงมาจากรถ แล้วเข้าไปในงานแต่งของเราก่อนจะได้ไหม
ยัง ฉันยังพูดไม่จบ พองานแต่งวันนี้เสร็จแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ คุณต้องไปโอนบ้านพร้อมที่ดินให้เป็นชื่อของฉัน แล้วก็รถของคุณด้วย ต้องเป็นชื่อของฉัน ทั้งหมด และถ้าแม่ของคุณยังอยู่บ้านหลังนี้ ก็ต้องให้แม่ของคุณ จ่ายค่าเช่าบ้านให้กับฉันเพราะถือว่าแม่ของคุณเป็นแค่ผู้อาศัย แล้วถ้าไม่จ่ายนะคะคุณแม่ คุณแม่ก็ต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นซะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วแม่ผมจะไปอยู่ที่ไหน
คุณจะพาแม่คุณไปอยู่บ้านพักคนชราหรือไปอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของแม่คุณสิไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อย นี่ ฉันเป็นลูกผู้หญิงนะ กว่าแม่ฉันจะเลี้ยงมาได้โตขนาดนี้ค่าสินสอด มันก็ต้องคุ้มๆหน่อยสิ แต่ถ้าคุณทำตามที่ฉันขอไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องแต่ง
นี่ นี่คุณบ้าไปแล้วหรือไง
เฮด ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่ที่ไหนก็ได้ งั้นตกลงตามที่หนูเยลลี่บอกเลยแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้แขกผู้ใหญ่รอในงานเต็มไปหมดเลยลงจากรถแล้วก็เข้างานก่อนนะ นะลูกนะ
ไม่ได้ครับแม่ ทุกอย่างที่คุณขอมาผมทำให้คุณได้ทุกอย่าง แต่มีอยู่ข้อเดียวที่ผมคงทำให้คุณไม่ได้หรอกนะ เพราะคุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับแม่ของผม คุณบอกว่ากว่าแม่คุณจะเลี้ยงคุณมาจนโตขนาดเนี้ย แล้วแม่ผมไม่ต้องเลี้ยงผมมาจนโตหรือไง ผมคงโตมาจากกระบอกไม้ไผ่ละมั้ง ที่คุณพูดออกมาทั้งหมด มันเป็นคำพูดของพวกคนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละคุณมันไม่เคยนึกถึงใครเลยนอกจากตัวเอง
นี่ คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ
เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลย ที่ผมพูดแค่นี้คุณไม่เข้าใจเหรอ งั้นผมจะพูดให้คุณฟังชัดๆอีกทีนะ ถ้าคุณไม่อยากแต่งคุณก็ไม่ต้องแต่ง แล้วก็เอาสินสอดของผมกลับคืนมาด้วย
เฮ้ย นี่ คุณกล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ไงฮะ
ใจเย็นๆก่อนนะลูกแขกเต็มงานไปหมดเลย ลูกไม่แต่งงานไม่ได้นะ ลูกจะเสียหน้าเอาน่ะ หนูเยลลี่ แม่ขอร้องล่ะ ลงจากรถแล้วก็เข้างานก่อนเถอะนะลูก จะให้แม่ไหว้ก็ได้จ้ะ
แม่ครับ
คุณนาคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
แม่ไม่ต้องลดตัวไปไหว้คนแบบนี้หรอกนะครับถึงบ้านเราจะเสียหน้า แต่อย่างน้อย ผมก็ไม่ต้องทนทรมาน ไปอยู่กับผู้หญิงที่ไม่มีจิตสำนึกแบบนี้หรอกนะครับแม่ คนที่มีจิตใจต่ำๆแบบนี้ มันไม่สมควรกับตระกูลของผมหรอก
นี่ คุณกล้าด่าฉันเหรอฉันไม่ยอมนะฉันจะฟ้องพ่อของฉัน
เออเชิญไปฟ้องให้ตามสบายเลย
นี่นี่ นี่คุณทำกับฉันแบบนี้ได้ไงนะฉันไม่ยอมนะ
เฮด เราแขกในงานแล้วลูกเราจะทำยังไง เราจะบอกเขายังไง
คุณน้าคะ คุณน้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปบอกแขกในงานเองค่ะ เดี๋ยวคุณน้ากับพี่เฮดเข้าไปพักผ่อนก่อนนะคะ
น้องเนยครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ พี่รู้นะ ว่าถ้าพูดไปมันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าน้องไม่รังเกียจพี่ แต่งงานกับพี่นะครับ
นี่ พี่เฮดไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมคะ
พี่พูดจริงครับ
แต่ถ้าพี่อยากแต่งงานกับฉันจริงๆ ฉันขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อย่าบอกนะ ว่าจะขอเหมือนที่เยลลี่ขออะ
เปล่าค่ะ ฉันไม่เอาสินสอดพวกนี้หรอกค่ะ แต่สิ่งที่ฉันจะขอ ฉันจะขอให้พี่และคุณน้า รักและเอ็นดูฉันแบบนี้ตลอดไป
ได้สิครับ แม่ว่าไงครับ
ได้สิจ๊ะ
งั้นก็ แต่งค่ะ